ตอนนี้ถึงกบินทร์บุรีแล้วครับ มื้อแลงพ้อกันอยู่วัดสะดู่
แต่มือแรกพอกัน
ตำบลกบินทร์บุรี อำเภอกบินทร์บุรี ปราจีนครับ อ้าวสั่งแล้วบ่ สั่งน้ำเต้าหู้แล้วบ่
แต่คนคือหลายแท้
หาคิวก่อน
ของหนูใส่ถุง
ตอนนี้อยู่ตลาด
เอาพิเศษบ่ถุงใหญ่ๆ
อยู่ ปราจีนครับ
ใส่คู่รถ
ตลาดอิหยังเนี่ย ตลาดอุดมสุข
ตลาดอุดมสุขกบินทร์บุรี
กบินทร์บุรี
เปิดต่อคิวอยู่เปิดไปบีต่อคิวอยู่
เอาแล้วคุณก็ต้องคิวแล้วก็
หลายคิวต่อคิวแต่
พระเอกเอาบ่
บ่ บ่เอาดอก
เอาไว้กินเสริมความขาว
บ่ ซื้อกับข้าวหลายล่ะ ออกจากปราจีนแล้วก็จะกลับไปนางรองอีกรอบหนึ่งครับ เดินทางมาสองร้อยกว่าโลครับ ตอนนี้ก็ตีห้ากว่ากว่า
โอ้
ซื้อน้ำเต้าหู้ครับ
โอ้ เอามื้อนี้วันหยัง
มื้อนี้วันหยัง
เพิ่นถามว่าอุ๋งอิ๋งรถตู้อุ๋งอิ๋งบ่เนี่ยว่าซั่น
พวกเจ้ากำลังสิเลิกงานแม่นบ่
เพิ่นกำลังสิไปเฮ็ดงาน
ลง
ปีห้า
นึกว่าแต่มื้อนั้นยังค่ำอยู่
ห้องบ่ทันได้นอนเลย
เพิ่นสิไปเฮ็ดงานทางยังบ่ทันได้นอนอยู่
โอ้ยอุ๋งอิ๋งนอนแล้วล่ะ
เรายังไม่ได้นอนเลย
อ๋อจั่งใด
คนเลิกงานเขาก็ตื่นครับ
ได้หลับนอนรถบ่ เออ
บ่รู้เมื่อเอาคือได้พากันมาทางลัดบ่
บ่ได้ทางลาดแหล้วก็มีทางเดียวนี่ตั่ว
บ่แม่นทางเข้ามาในหมู่บ้าน
วันนั้นเราจำได้ว่าเจ้าของเคยมา
บ่เคยมา
ไปเอาไปนั่ง
แล้วล่ะบ่ ครับ
แล้ว
บรรยากาศยามเช้าๆครับ ตลาด อุดมสุข
หืม ลบออกหาใคร เสียงเอิกเลย คุบนะ
เรียนออกร่างกายรอบ
สายพันธุ์ไหน
วัดอิหยังเกาะฮึมื้อแลงวัดอิหยังเกาะ เบิ่งอยู่หั้น
อืม
เรียนออกร่างกายอีกรอบเหรอ
เดี๋ยว พี่นนท์วัดสายอย่างเขาลืม
เนี่ย
วัดสายอย่างก่อน
วัดสะประดูวัดประ
สะ
เออ
สาดูบ่
วัดสะดู
อยู่ในกบินทร์บุรีครับตำบลกบินทร์บุรีอำเภอกบินทร์บุรี
วัดสะดูศรัทธาธรรม
วัดสะดูศรัทธาธรรม
วัดสาดู เสร็จแล้วก็สิได้กลับไปนางรองอีกรอบหนึ่ง ก่อนที่จะไปศรีสะเกษ นางรองแล้วก็ไปศรีสะเกษครับ
อยากกินข้าวเหนียวหมูอ่ะ
ใกล้สิแจ้งแล้วครับตอนนี้เกือบหกโมงแล้ว
แม่เราว่าเราบ่เราจะบ่กินแล้ว
จ้า
โอเค
ทาครีมบ่น่ะ อืมก่อนนอนต้องทาครีมเด้อ
ไม่ได้อาบน้ำอยู่
ล้างหน้าเราก็ต้องทาคือเก่าลูก
แม่น่ะต้องอาบน้ำก่อน
เวลาล้างหน้าเราต้องทาครีม ตลอด บ่อาบก็ช่าง เฮ้ย
อ๋อเพิ่นเอากับข้าวมาแล้ว
คืออิหยังจ้ะ
โอ้ต้มลิง
ต้มเล้งต้มเล้งโอ้ เป็นตาแซ่บ
เป็นได้หน้าตาเชฟอีกมากเลย
สุดยอดเลยกระดูก
ทันบ่
เนื้อใหญ่ๆ
อ๋อเพิ่นลืมตำบ่พริกเพิ่นบ่ใส่จักหน่อย
สดร้อนๆ
เออลิงเป็นจังซี่ล่ะ
ติ
อากาศ กำลังเย็นๆเลยเนาะ กำลังหนาวๆ
เดี๋ยวย่างไปเบิ่งหมูก็ได้
ลิงถ้วยเดียวกินหาคนรถเฮา
เดี๋ยวรออีกเมนูครับ มาอีกแล้วหนึ่งเมนู
เดี๋ยวหมูสับ แต่บวช
ก้อยก็มีเด้
ก้อยกันไม่ได้
แต่ว่าบ่ เอาไว้กินอยู่บ้านดีกว่า
เออ บ่ส่งมันบ่
มันต้องเนื้อเนื้อมันต้องเนื้อแถวบ้าน
บ่มาเนี่ยบ่ สุดยอด
เอาไว้เด้อ เอาไว้เอาไว้
ยังอีกจากเมนูผัดกะเพราบ่ ครับมื้อแลงพ้อกันอยู่วัดวัดสะดูบ่
วัสดุ
สะประดู
พื้นที่ใหญ่บ่จ้ะ
ตำบล
วัสดุศรัทธาธรรม
กบินทร์บุรี วัดสะดูสัทธาธรรม อำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนครับขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบ่อนครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่
อ้าว
คลิปหน้าครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ